Honda Gold Wing คือสุดยอดรถมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้พัฒนาเวอร์ชัน Gold Wing Trike เพื่อตอบโจทย์นักขับขี่ที่ต้องการความมั่นคงและสะดวกสบายในการเดินทางไกล มาเจาะลึกกันว่า สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ดีไซน์ที่หรูหราและโดดเด่น Honda Gold Wing Trike สองพันยี่สิบห้า ยังคงความหรูหราและความโดดเด่นของตระกูล Gold Wing แต่เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ด้วยล้อหลังคู่ รูปทรงแฟริงถูกออกแบบให้ลดแรงลมและเพิ่มความมั่นคง โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์พรีเมียมและแฟริงที่มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวเลือกสีใหม่เพิ่มความหรูหราให้กับรถมากขึ้น เหมาะสำหรับนักขับขี่ที่ต้องการทั้งสไตล์และสมรรถนะ ขุมพลังและสมรรถนะที่เหนือชั้น Gold Wing Trike มาพร้อมเครื่องยนต์ หก สูบขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่ราบรื่นและต่อเนื่อง ระบบเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด สปีดให้การขับขี่ที่ง่ายขึ้นและลดความเมื่อยล้า ระบบกันสะเทือนแบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อรองรับล้อหลังคู่ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้ในเส้นทางที่ท้าทาย เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยขั้นสูง Honda Gold Wing Trike สองพันยี่สิบห้า อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ทั้ง สาม ล้อ ระบบควบคุมการทรงตัว ที ซี เอส และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันที่ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจแม้บนเส้นทางที่ยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีระบบนำทาง จี พี เอส หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ ความสะดวกสบายระดับพรีเมียม Honda Gold Wing Trike ได้รับการออกแบบให้รองรับการเดินทางไกลอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยเบาะนั่งที่กว้างขวางพร้อมพนักพิงและที่วางแขนสำหรับผู้โดยสาร ทำให้สามารถเดินทางเป็นระยะเวลานานได้โดยไม่เมื่อยล้า พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ช่วยให้สามารถพกพาสิ่งของได้อย่างสะดวก ทำให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและไร้กังวล ประสบการณ์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบ Gold Wing Trike สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่ให้ความมั่นคงในการขับขี่เท่านั้น แต่ยังมอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ ระบบกันสะเทือนและการทรงตัวถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้สามารถขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลบนทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในเมืองหรือทางหลวงระยะไกล สรุป สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike เป็นสุดยอดรถทัวริง สาม ล้อที่ผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขับขี่ทางไกลอย่างสะดวกสบายและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นสายเดินทางไกลหรือนักขับขี่ที่ต้องการความมั่นคงและสไตล์ที่โดดเด่น หากคุณเป็นแฟน Honda Gold Wing และกำลังมองหารถทัวริงที่ให้ทั้งความมั่นคงและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Gold Wing Trike สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปจาก The Bike Rider ฉันได้ปรับปรุงและขยายเนื้อหาในสคริปต์ให้ครบ เก้าร้อย คำ และมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีและสมรรถนะของ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike หากต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมส่วนใด แจ้งได้เลยครับ